สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กจ้ะ คลิปนี้มาอัปเดตเรื่องของเงินช่วยเหลือสามกลุ่มแล้วกันนะคะ กลุ่มเปราะบางนั่นแหละนะคะ เงินเข้าแล้วใช่ไหม ตรวจเงินเข้าโอนแล้ว สิบ พฤศจิกายนค่ะ ทั้งสามกลุ่มเลยนะคะ ไปเช็คสิทธิ์กันแล้วหรือยัง แต่ที่แน่ๆค่ะ ธนาคารธกสเนี่ยโอนเยอะมากเลยนะคะ โอนแล้วนะ เงินช่วยเหลือสามกลุ่มเปราะบางนะคะ เงินเด็ก เงินคนแก่ เงินคนพิการกำหนดโอนเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเข้าวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตรวจสอบเงินเข้าได้เลยนะคะ เดือนนี้เงินผู้สูงอายุยังคงเป็นการจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาค่าครองชีพ มีรายละเอียดดังนี้นะ เบี้ยผู้สูงอายุนะคะ เบี้ยยังชีพ หนึ่ง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุซึ่งมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ สัญชาติไทย ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการ หรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองท้องถิ่น อปท ที่ได้จัดให้อย่างเป็นประจำ จะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีพ โดยแบ่งตามช่วงอายุขั้นบันไดดังนี้นะคะ ผู้ที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็จะได้รับเดือนละ หกร้อย บาทเช่นเดิมค่ะ ผู้ที่ได้ อ่า ผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็จะได้รับ แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ตรวจสอบเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับช่องทางในการตรวจสอบสิทธิ์และการได้รับเงินโครงการแอปพลิเคชันนะคะทางรัฐก็นะคะผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ หรือจะไปตรวจสอบเองก็ได้นะคะ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดู เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตรเป็นโครงการของกรมกิจการเด็กและเยาวชนเพื่อให้เด็กได้รับสวัสดิการตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงมีอายุ หก ปีนะคนละ หกร้อย บาทต่อเดือนและไม่จำกัดจำนวนบุตร โดยมีเงื่อนไข เป็นเด็กที่มีสัญชาติไทยอาศัยอยู่กับบิดามารดา หรือ ผู้ปกครองที่ดูแลเด็กในครัวเรือนที่สมาชิกมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ก็สามารถตรวจสอบการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดผ่านช่องทางต่างๆได้นะคะ แอปพลิเคชันเงินเด็ก แอปพลิเคชันทางรัฐนะ เงินเบี้ยคนพิการ คนพิการทุกคนที่มีสมุดประจำตัวคนพิการมีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยคนพิการคนละ แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนได้ดังนี้นะคะ คนพิการที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ได้รับเบี้ยคนพิการรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน คนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้รับเบี้ยคนพิการรายละ แปดร้อย บาทต่อเดือน ทั้งนี้หากคนพิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะสามารถกดเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนอีก สองร้อย บาทต่อเดือน รวมได้รับรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเหมือนกันนะคะ คนพิการสามารถตรวจสอบสิทธิ์ตนเองเบื้องต้นได้ง่ายๆนะคะ เพียงกรอกเลขบัตรประชาชนคนพิการ เลขบัตรประจำตัว เลขบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ แล้วก็กดตรวจสอบได้นะที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ กรมบัญชีกลางนะคะ กิจการและเยาวชนค่ะ กับการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็มีนะคะ เงินจ่าย หกสิบแปด หกสิบเก้า นะ ประจำเดือนตุลา ประจำเดือนพฤศจิกา ธันวา นะคะ แล้วก็มกราวันศุกร์ที่ เก้า มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ก็เป็นวัน อังคารที่ สิบ กุมภาพันธ์นะคะ มีนาคมก็ วันที่ สิบ มีนานะคะ เมษาก็ สิบ เมษานะคะ พฤษภาก็ แปด พฤษภานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มีอะไร ใหม่ๆมาอัปเดตนะคะ จะอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ